ดึงดูดความรักและโชคล่าสุดที่เขาส่งผลลัพธ์มาให้นะคะเรียน 21 วันมหัศจรรย์ชีวิตจบไปแล้ว แล้วก็จิตจักรวาล ชีวิตราบรื่นสวยงามที่สำคัญเหมือนติด speed รถไฟชินคันเซ็นให้ตัวเอง สร้างให้เกิดสิ่งที่เราอธิษฐานไปได้ อย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยบอกกับเพื่อนๆในออฟฟิศนะว่าจะขายสินค้ามันมีอยู่ 6 ชิ้นด้วยกัน ราคา 100,000 ต่อชิ้น ได้หมดเกลี้ยงเลย น้องบอกแบบ (เสก) พูดไปเลยนะว่าแบบเฮ้ยเพื่อนๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้แบบขายสินค้า 6 ชิ้นเนี่ยหมดเกลี้ยงแน่นอนราคาชิ้นละแสนกว่าบาทนะ ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อ เขาไม่ได้รู้ vibration อย่างเรา รู้วิธีการกระบวนการในการดึงดูดอย่างเรา 4 วันขายของได้หมดแล้ว แน่นอนค่ะ เป็นศิษย์ครูแอ้ทำได้ดีที่สุด เพราะว่าขายคนเดียวได้ถึง 3 ชิ้นเลยโอ้ เงินเข้ารัวๆนะคะ มีความสุขจิตจักรวาล (เสก) ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ จิตจักรวาลก็เป็นคอร์สอีกหนึ่งคอร์สใครได้เรียนที่มันแบบสุดยอดมากเลยนะ ให้ทำตามนะเวลา train กับครูเนี่ยในคอร์สใครลงคอร์สใดก็ตามเนี่ยนะคะ น้องเขาเนี่ยบอกชื่อก็เลยก็ได้ชื่อน้องแพรเนาะทำตามเชื่อเต็มหัวใจ มันดีค่ะ มันมีทางให้ดีกว่านี้ได้อีกแล้ววันนี้นะคะเอาเคล็ดลับมาบอกกันเลยนะคะ ปรับจิต ปรับการพูดของเราอธิษฐานของเรา ให้ชีวิตสบายสุดๆ ได้ผลลัพธ์ใหญ่ที่สุดเราทำได้จริงๆ ทั้งหมดคือสิ่งที่สังเกตตัวเอง อยากบอกต่อแล้วก็ช่วยเพื่อนๆ <laughs> ที่สำคัญ คอร์สที่เรียนทั้งหมดออฟฟิศเป็นคนจ่ายให้ทั้งหมด เรียกว่าสวยและรวยมากแบบฟรีตลอดงาน ขอบคุณอีกครั้งนะคะทั้งครูแอ้แล้วก็คุณพัฒและเพื่อนๆทุกคนด้วย โอ้โหนะ ปรบมือให้กับผลลัพธ์นี้นะคะ ใช้กระบวนการแบบนี้ว่าเราต้องเชื่อแล้วเราต้องเชื่อในสิ่งที่เราต้องการจะเป็นสิ่งที่เราต้องการจะได้ เราก็ต้องคิดดี พูดดีทำดีคิดบวกอยู่ใน แดนบวกเสมอ วิธีการก็คือง่ายๆเลย ไม่ว่าเราจะเขียนสิ่งไหนที่เราปรารถนาต้องการ หรือว่าเราจะจินตนาการสิ่งไหนที่เราปรารถนาต้องการอยากจะได้ ไม่ว่าเราจะคิดเราจะพูดเราจะเขียนก็ตามนะคะ มันคือการหว่านเมล็ดพันธุ์ คิดว่าตัวเองเนี่ย มันเหมาะสมคู่ควรที่จะได้ บางคนทำไมทำได้ บางคนทำไมทำไม่ได้ บางคนเพิ่งจะทำเพิ่งจะลงเรียนคอร์สครูไปเอง แค่ไม่กี่วันดึงดูดได้แล้ว เพราะอะไรรู้ไหมคะ มันมีอยู่จุดหนึ่งนะคะ ที่เราทำกันไม่ได้ นั่นคือการทำให้อารมณ์ของเรา เป็นบวกคงที่ค่ะก็บวกนะคะครู แต่ว่าคนที่ลบๆเขามาพูดหนูก็แอบมาคิดหนูก็รู้สึกจิตตกแล้วอะ เพื่อนมาพูดถึงแฟนเก่ามาอะไรให้ฟังจิตตกอีกแล้ว อารมณ์บวกของเราคงที่แล้วหรือยัง ถ้าเราอารมณ์ไม่คงที่ค่ะ เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้าย อารมณ์เดี๋ยวมีความสุข happy แต่เดี๋ยวก็ลงมาอีกแล้ว ลงมาเป็นเศร้าหมองหดหู่อิจฉาโกรธหงุดหงิด เบื่อชีวิต อารมณ์มันคงที่แล้วหรือยัง บางทีบางครั้งการคิดว่าเราบวก แล้วเราไปตัดสินคนอื่น แล้วเราไปรู้สึกว่าคนอื่นไม่บวกแล้วเรารำคาญ มันก็ไม่บวกแท้นะจ๊ะ พอกว่าเราจะไปถึงขั้นบวกแท้เราก็ต้องฝึกอารมณ์ให้คงที่ เราก็รวยเราก็เฮงถูกนะ ความลับมีข้อเดียวเนี่ยแหละ